สนับสนุนข่าวโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือทีเซ็บ
สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทจัดการพลังงานเอสโคแถลงข่าวเตรียมจัดสัมมนาเชิงวิชาการ Thailand ESCO Fair 2020 Move Forward to Smart Industry by ESCO ภายใต้โครงการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนสำหรับผู้ประกอบการ ด้วยบริษัทจัดการพลังงาน สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน โดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 3 ธันวาคม 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ ห้องพิรัตฮอ 2-3 ชั้น 2 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา นายหินนววงศ์ประธานคณะทำงานโครงการเปิดเผยว่าจากผลกระทบของโควิด -19 และเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาอย่างรวดเร็วได้ส่งผลกระทบให้พฤติกรรมและวิถีการดำรงชีวิตเปลี่ยนไปกลายเป็นวิถีแบบปกติใหม่ New Normal ทำให้ผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับแผนธุรกิจใหม่เพื่อให้องค์กรเดินหน้าต่อไปและเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ Smart Industry การจัดงานสัมมนาในครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนโดยศักยภาพของ ESCO ตามยุทธศาสตร์หลักของแผนอนุรักษ์พลังงานปี 2558 ถึง 2579 เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบการมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยบริการของบริษัทจัดการพลังงานส่งเสริมให้เกิดการลงทุนด้านการอนุรักษ์พลังงานด้วยการนำมาธุรกิจ ESCO ที่มีมาตรฐานการทำงานและความเป็นมืออาชีพมาเป็นเครื่องมือช่วยให้เกิดการเพิ่มผลประหยัดพลังงานของประเทศได้มากขึ้นงานสัมมนา Thailand ESCO Fair 2020 Move Forward to Smart Industry by ESCO ประกอบไปด้วย 2 ส่วนคืองานสัมมนาและงานนิทรรศการมุ่งเน้นการนำเสนอให้สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปประเทศโดยให้ภาครัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีด้านอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนเข้ามาใช้ในสถานประกอบการนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการที่ผ่านมาเพื่อให้สถานประกอบการอื่นๆเห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการใช้บริการของบริษัทจัดการพลังงานในส่วนของงานสัมมนาช่วงเช้าได้รับเกียรติจากนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวเปิดงานและแสดงปาฐกถาพิเศษโดยมีนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวต้อนรับและนายสมโภชน์อาหุไนยรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและประธานสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมกล่าวสรุปที่มาของโครงการพร้อมจัดให้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่องค์กร3ประเภทได้แก่ 1. สถานประกอบการที่ประสบความสำเร็จในการใช้ระบบ ESCO 2. บริษัทจัดการพลังงานที่มีผลงานดีเด่นด้านการให้บริการแก่ลูกค้าและ 3. ธนาคารที่ให้การสนับสนุนธุรกิจบริษัทจัดการพลังงานดีเด่นและต่อด้วยการเสวนาภายใต้หัวข้อ Move Forward to Smart Industry by ESCO โดยผู้แทนจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายจะมีการเสวนาการนำเสนอโครงการที่ประสบความสำเร็จชื่อว่า Success Case of ESCO Projects โดยสถานประกอบการที่ได้รับรางวัล ESCO Project Awards นอกจากนี้ในช่วงบ่ายยังมีการบรรยายพิเศษหัวข้อ รับมือในโลกยุค Disruption โดยศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณศักดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในส่วนของงานนิทรรศการจะมีบูธนิทรรศการกว่า 40 บูธเกี่ยวกับด้านการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานทดแทน อุปกรณ์และเทคโนโลยี และสินเชื่อด้านพลังงาน แบ่งออกเป็นบริษัทเอสโก้จำนวน 19 บูธ สมาชิกสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทย และบริษัทที่สนใจขึ้นทะเบียนเป็นบริษัทจัดการพลังงานจำนวน 9 บูธ ในส่วนของสถาบันการเงิน มีธนาคารมาให้นโยบายการให้สินเชื่อจำนวน 6 บูธ องค์กรสนับสนุนธุรกิจเอสโก้จำนวน 3 บูธ ตลอดจนบูธของ ESCO Information Center สถาบันพลังงานและสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทย
และในนามคณะผู้จัดงานนะคะ ก็ใคร่ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและ